ข้อ8ข้อ8ให้หา k มาอีกแล้วง่ายแล้ว ประเด็นที่ทำไม่ได้หนึ่งเราไม่ค่อยชอบค่อยๆทำถูกไหมคือเราจะชอบแบบขอเร็วๆโอ้โหอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราค่อยๆทำมันไปทีละบรรทัดเราทำมันได้อยู่แล้ว ใช่ไหมพอเวลาถามจะรู้เสมอ 0.2 เปลี่ยนเป็นอะไร อะไรนะ
2 ส่วน 2 1 ส่วน
2 ส่วน 10 2 ส่วน 10บางทีที่ถามเท่าไหร่นะนี่คือไม่ได้ยินนะไม่ใช่ผิดนะบอกเดี๋ยวจะตกใจว่าทำไมหนูตอบผิดทุกทีเลยอะไรเงี้ย อันนี้ถอดรู้ได้ไหม ถ้าเราคูณเลขเร็วเราจะได้เปรียบ10 8 10คือ16คูณ5 16ถอดรูทได้4รูท5เห็นไหมถ้าเราคูณเลขเร็วเราจะได้เปรียบไอเนี้ย121คูณ5ถอดรูทได้11รูท5โอเคไหม ทีนี้อันนี้ตัดเหลือ1ส่วน5เขียนใหม่กลายเป็น2ส่วนรูท5บวกอันนี้ตัด เป็น3ส่วนรูท5อันนี้ก็11รูท5ถูกไหมส่วนเท่ากันไหมบางคนบอก conjugate ก่อนได้ไหมครูแล้วแต่เลยแต่ครูเห็นส่วนเท่ากันครูจับบวกกันก่อนเลย5รูท5บวก11รูท5ถูกไหมแล้วก็ conjugate เข้าไปด้วยอะไร รูท5ก็จะกลายเป็น5รูท5ส่วน รูท5บวก11รูท5แล้วก็ตัดอีก ถูกปะ ได้เท่าไหร่ ตัดผิดตัวต้องตัดเท่าไหร่ ผมก็ว่า เอาใหม่นะรูท5รูท5ได้5อย่างนี้เนาะตัดนี้ โอเคป่ะรูท5บวก11รูท5เป็น12รูท5เท่ากับ k รูท5ตอบเท่าไหร่
12
เพราะฉะนั้น k ตอบ12ไอเนี้ย นะครับค่อยๆไล่ทีละบรรทัดทำได้อยู่แล้ว